ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีโค้ดให้ด้วยนะครับผมเอาไปฟาร์มกันฟรีๆได้เลยนะครับผมนะฮะร้าน Legendz Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผลปีศาจ Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ บริการกดเพชร Anime Dimension บริการกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีบริการกด game pass Anime Fighter Simulator อีกทั้งยังมีบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server อีกด้วย ทางร้านยังมีบริการไก่ตัน พร้อมหมัดซุปเปอร์ และดาบเรนโงคุ หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิป หรือคุยกับทางเพจได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสปอยกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะก็คือแบบเหนื่อยมากนะครับผมนะตั้งหน้าตั้งตารอตื่นมาตีสี่นะครับผมตื่นมาทำไมอ่ะเออคือตื่นเต้นนะครับผมนะฮะและสุดท้ายนะครับผมก็เป็นตามที่คาดหวังไว้เลยนะครับผมก็คือแบบพอใจมากๆนะครับผมกับการอัปเดตในครั้งนี้นะครับหรือว่าน้องๆคนไหนที่ไม่พอใจในอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมล่าสุดนี้นะครับผมอัปเดต part ที่สองมาถึงปุ๊บเนี่ยนะครับผมมีสปอยอัปเดต part ที่สามต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมคือแบบไม่ให้พักกันเลยทีเดียวนะครับผมนะพี่ตั้งใจว่าพี่เออแม่งอัปเดตแล้วปุ๊บพี่จะไปฟาร์มไปเฟิร์มบ้างอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วไม่ได้ฟาร์มต้องมานั่งทำคลิปอะไรอย่างงี้นะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับผมนะเพื่อน้องๆพี่ทำได้นะครับผมนะฮะเพียงแค่น้องๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็สามารถเป็นกำลังใจให้พี่แล้วนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปฟังสปอยพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าทวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโพสต์โดยคุณลิปอินดาของเรานั่นเองนะครับผมนะโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาโพสต์ว่าการอัปเดตส่วนใหญ่เป็นการแก้ไขบั๊กนู่นนี่นั่นหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเบ็ดเตล็ดอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นการแบบ remodel ซะส่วนใหญ่นะครับผมที่ผ่านมานะครับเหมือนว่าในการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวกับอีวงอีเวนต์ซีนะครับแล้วก็อีเวนต์เรียวนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับดันนู่นนี่นั่นน่าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆรอเราอยู่อย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะแล้วเขาก็บอกต่ออีกนะครับว่า part ที่สองเนี่ยนะครับผมเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ part ที่สามนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมนะทางทีมงานของเขาเนี่ยได้ทำการทำ part ที่สามอยู่นะครับผมแต่ก็เสร็จไปเกินครึ่งแล้วนะครับผมนะใน part ที่สามเนี่ยจะมาไวกว่าปกตินะครับผมนะอาจจะเป็นหนึ่งเดือนนะครับอาจจะเป็นสองเดือนก็อาจจะมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีทีมงานเพิ่มขึ้นนะครับผมจากสี่เป็นหกนะครับหรือว่าจากสองเป็นหกอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้งานที่ทำออกมาเนี่ยนะครับผมดีมากแล้วก็สุดยอดมากไปเลยนะครับทั้งเรื่องของโมเดลนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมออกมาอย่างละเอียดอ่อนเลยนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าใน part ที่สามจะมีอะไรรอเราอยู่บ้างนะครับผมนะฮะอันดับแรกเนี่ยนะครับผมเหมือนจะเป็นบอสใหม่นะครับหรือว่าบอสเก่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมน่าจะเป็นบิ๊กมัมตัวเก่าตัวเดิมหรือเปล่านะครับผมแต่อาจจะเป็นคนละร่างอะไรประมาณนี้นะครับผมนะส่วนอันที่สองนะครับผมอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะครับน่าจะเป็นเผ่าใหม่นะครับผมหรือว่าอันเก่าอันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะมีการตื่นได้นะครับเพราะว่ามันเขียนว่า awakening นั่นเองนะครับน่าจะเป็นการตื่นหรือว่า ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคำว่า transform เนี่ยสำคัญมากนะครับซึ่งคำว่า transformation นะครับผมหมายถึงการแปลงร่างหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งพี่เชื่อมโยงไปถึงเผ่าคนยักษ์นะครับผมนะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะครับผมนะทางด้านของเผ่านะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะที่ใครหลายๆคนกำลังสงสัยแล้วก็กำลังถามหากันว่า Dot Awakening หรือว่าโมจิตื่นของเราเนี่ยนะครับจะมาใน part ไหนนะครับผมถูกต้องครับผมมาใน part ที่ สาม อย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะก็คือเขาก็บอกอยู่นะครับว่ามี Dot Awakening มาแน่นอนนะครับผมใน part ที่สามนะครับผมน่าจะสมบูรณ์เลยแหละนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมเป็น Fighting Style ใหม่นะครับหรือว่าหมัดของเรานั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านของ Super Human V สอง นั่นเองนะครับผมมาแน่ใน part ที่สามนะครับผมนะอีกอันนึงคือซอสนะครับผมหรือดาบใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็มี gun ด้วยก็คือปืนนะครับอีกอันนึงนะครับผมก็เป็นฟุตนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมันไม่มีตัว S อยู่ข้างหลังนะครับผมน่าจะเป็นผลเดียวนะครับผมนะไม่ใช่หลายผลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ Question Mark นะครับผมนะก็คืออาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผมนะในอัปเดต part ที่สามนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่มีความคิดเห็นต่างยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปนั้นจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยละกันนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ